สวัสดีค่ะ เจอกันไลฟ์ที่ 6 แล้วนะคะ วันนี้ไลฟ์ที่ 6 แล้วเนาะไลฟ์ที่ 6 แล้วไลฟ์ที่ 6 แล้ว <coughs> วันนี้ก้าว ออกจาก วัดพระศรีสรรเพชญเนาะวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรเนาะเมื่อกี้ที่พาไป เดินตลาดแล้วก็พาไปกราบนมัสการหลวงพ่อมงคลบพิตรเนาะ แล้ววันนี้แล้วก็ หลังจากออกมาที่นี่แล้วอะ ออกมาจากวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรแล้วนะ ตอนนี้ก้าวอยู่ที่วัดนี้ค่ะ พาเพื่อนๆมากราบนมัสการ นี่ ให้ทายว่าวัดอะไร <laughs> หลายท่านคงรู้แล้วอะว่าวัดอะไรเนาะ เดี๋ยวตามแอดมาดูกัน วัดนี้เป็นวัดหน้าพระเมรุนะคะเป็นวัดหน้าพระเมรุ เป็นวัดที่อยู่ในดวงใจของใครหลายๆคนรวมทั้งก้าวด้วยนะ รวมทั้งก้าวด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ก้าวอยู่ที่วัด หน้าพระเมรุนะคะวัดหน้าพระเมรุ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต สวัสดีค่ะพี่หนึ่งสวัสดีค่ะบุญเสริมคุณบุญเสริมนี่ อยู่ที่วัดกุฎีดาวจริงๆวันนี้ก้าวจะไปนะคุณบุญเสริมวัดกุฎีดาวอ่ะแต่คงไม่ทันแล้วไว้โอกาสหน้าคุณบุญเสริมเนี่ยเป็นคนดูแลวัดกุฎีดาวนะ ดูแลวัดกุฎีดาวแล้วก็ดูแลวัดมเหยงด้วยก้าวเคยเจอแล้ว <laughs> แล้วก้าวก็เชิญคุณบุญเสริมเข้ามา ในเพจก้าวด้วยนะคะ สวัสดีนะคะคุณบุญเสริมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันที่วัดกุฎีดาวนะคะ ไปเดี๋ยวขออนุญาต กลับกล้องเนาะ ตอนนี้นะ <coughs> เราอยู่ตรงบริเวณนอก โบสถ์ต้องเรียกโบสถ์สิโบสถ์ นะวัดหน้าพระเมรุนะคะตอนนี้จะพาลอด ประตูเนี่ยถ้าใครมานะระวังหัวเจ้าหม่งตรงนี้ ก้าวโดนหลายครั้งแล้วอะ แต่ก่อนเขาจะมีป้ายติดให้ระวังศีรษะ ก้มด้วยนะคะ ตอนนี้ ก้าวสูง174นะต้องก้มอ่ะ อันนี้สูงน่าจะสูงประมาณ160มั้ง น่าจะละ160หรือ150ระวังด้วย สวัสดีพี่หนึ่งคนสวยสายบุญอ่อนแน่นอนสายบุญเหมือนพี่หนึ่งกันแหละ บุญนำสุขมาให้ สวัสดีจ้ะหนูทำอะไรลูก จำ <laughs> ปากหวานพี่นางฟ้าคนสวยเจอกี่ครั้งก็พูดแบบนี้ น้องคนนี้น่ารักมาก นี่ดูแลรองเท้าพี่ให้ดีๆเดี๋ยวให้ติป <laughs> วันนี้เจอประจำน้องก็น่ารัก มาจนน้องมันจำได้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ <coughs> ตรงทางเข้าโบสถ์เนาะ ข้างบนจะเป็นยัน ไปเข้ามา วัดนี้เป็นวัดในดวงใจของใครหลายๆคนนะ เป็นวัดในดวงใจก็ด้วย หลวงพ่อที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้คือ นี่ค่ะ หลวงพ่อพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถ ชื่อเต็มท่านนะคะ นี่ ตอนนี้เราต้องรักษาระยะห่างทางสังคมนะคะทางวัดเขา พูดเบานิดนึงนะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปรบกวนคนอื่นเขา จะไม่ค่อยพูดแล้วกัน ดูแต่ภาพแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ เบื้องหน้าท่าน งามไหม แม่ติดหล่มลูกพร้อม ตอนแรกว่าจะกลับตอนนี้ติดหล่มแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวกลับแล้วค่ะเดี๋ยวกลับแล้วค่ะ <laughs> เจอคู่แท้เต็มเลยรองเท้า <laughs> ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลบออกมาพูดข้างนอกดีกว่า ไม่กล้าพูดดังตรงนี้คนนั่งเยอะ เดี๋ยวหลบมาด้านข้างไม่มีคน <coughs> พระพุทธหลวงพ่อพุทธนิมิตนะคะ หลวงพ่อพุทธนิมิตวิชิตมารโมรีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถนะคะหรือหลวงพ่อพุทธนิมิตนะคะ ที่วัดหน้าพระเมรุนะคะ เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดินะคะ งามมากค่ะ ความคิดก้าวนะ ท่านงามที่สุดในกรุงศรีแล้วอะ ก้าวให้สมญานามท่านว่าเป็นเพชรน้ำเอกแห่งกรุงศรีอยุธยา ค่ะของจริงงามกว่าในไลฟ์เยอะเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาดูกันนะคะ โอเค ข้างหลังมีพระทวารวดีแม่พาไปดูเดี๋ยวแม่พาไปดู นี่นะคะดูด้านข้างดูข้างไหนก็งามนะคะพระองค์นี้ วัดหน้าพระเมรุนะคะเป็นวัดที่รอดจากการทำลายของพม่านะคะ รอดจากการทำลายของพม่าเพราะว่าเนื่องจากพม่าเนี่ย ใช้วัดนี้เป็นกองบัญชาการนะคะ กองบัญชาการรบนะคะวัดนี้จึงรอดพ้นจากการทำลายของพม่า นี่ด้านหลัง นี่ด้านหลัง บางคนมานะ ไม่เคยอ้อมมาด้านหลังนะคะวันนี้แอด เลยอ้อมมาด้านหลังให้ดูนะคะ โอเค วิหารข้างหลังอ๋อ โอเคโอเคโอเค แม่เข้าใจละ อยู่ด้านหลังเดี๋ยวแม่พา เพื่อนๆดู รอบนี้ก่อน ดูนะคะ อุ้ย ดูด้านข้างนี่ดู ใช่ค่ะสวยงามเหนือกาลเวลา ข้อสำคัญวัดนี้ไม่ได้โดนการทำลายจากพม่าข้าศึกนะคะ เลยยังคงความสวยงามจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะให้ดูหลัง เพบนเพดาน มาที่นี่ก็อย่าลืมแหงนหน้าดูเพดานด้วยนะ เดี๋ยวอาจจะ นี่ เป็นรูปดาว นี่เห็นไหมคะงามไหม นี่ค่ะ มาดูแบบ close up ใกล้ๆ นี่แหละ เพชรน้ำเอกแห่งกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะองค์นี้งามสุด ใช่ <coughs> ใช่ค่ะคุณสุรชัย ให้เพื่อนๆดูนานๆ งามไหม องค์จริงสวยกว่าในไลฟ์เยอะเลยนะคะ สบายทิพย์นี่ระยิบระยับมากของจริงนะ เนี่ยงามมากเลย ทรงเครื่องจักรพรรดิ เดี๋ยวขยับมานิดนึงเนาะ ขยับมาเดี๋ยวดูด้านหลังบ้างไปดูด้านหลังบ้างดูหน้าเยอะแล้วมา <coughs> จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ย้อนแสงนิดนึง นี่นะคะยังมีประตูขวา ประตูซ้ายนะคะแล้วก็จะมี ประตูกลาง เรียกประตูหรือหน้าต่างดีเนี่ย องค์พระคันธราชก็เป็นพระธราวดีเหมือนกันค่ะจำได้ว่าเคยอยู่นครปฐมหรืออะไรเนี่ยใช่ค่ะใช่ค่ะ พระคันธราชเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ อยู่ในวิหารน้อย อยู่ข้างๆโบสถ์นี้แหละเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู หลวงพ่อให้เต็มตาก่อน เนี่ยเพื่อนๆเต็มตาหรือยัง นี่ถ่ายตั้งแต่เพดานเลยนะ นี่แหละ นะคะ ชมนะคะ และส่วนด้าน นี้ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นหลวงพ่อพุทธนิมิตจำลองนะคะให้แปะทองได้นะคะ ด้านขวาก็จะเป็นพระคันธราชนะคะ จำลองเหมือนกันให้แปะทองได้นะคะ โอเค ไปออกมา ชมกัน พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวไปดูพระคันธราชต่อในวิหารน้อย ไป เดี๋ยวฉันต้องจ่ายติปให้นางแล้วเพราะว่า นางเฝ้ารองเท้าให้ฉัน แล้วไปไหนอะเฝ้าไปเฝ้ามากระเด็นไปไหนแล้วอะ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเอาเลยไปเลยเข้าไปเลยเลย
กระเด็นไปตรงนู้นแล้ว เจอแล้ว ลูกมาเอาตัง ติป10 บาท โอเค น้องคนนี้น่ารักคอยซื้อน้ำซื้อท่าให้ <laughs> เวลาแอดมาที่เนี่ยนะ ให้ค่าขนมนางนิดหน่อย อุตส่าห์จำหน้าเราได้นะคะ อันนี้อย่าลืมนะแอดบอกว่ายังไงมาต้องให้ก้ม หัวเลยนะก้มหัวสวัสดีคุณจอย แอดมาวัดหน้าพระเมรุนะ กำลังบอกว่าเวลาคุณมานะคุณต้องระวังประตูเนี้ยต้องก้มหัว สวัสดีค่ะคุณเพชรไพลินตอนนี้ก้าอยู่วัดหน้าพระเมรุนี่ต้องก้ม แอดสูง174ไปนี่จะพาไป วิหารพระคันธราช โอ้ยวันนี้พามาแต่ที่เด็ดๆเลยนะพวกคุณน่ะโชคดีมากเลยนะ จะบอกให้ อุ๊ย มา นี่วิหารพระคันธราชวิหารน้อย โอ้งามมากเลย คุณดูคุณดูคุณดู มาแล้ว เห็นหรือยัง องค์จริงใหญ่มากเลยนะคะองค์จริงใหญ่มาก เดี๋ยวแอดจะแผนกล้องให้ดู นี่ นะคะ แล้วก็ข้างๆผนังก็จะมีลวดลาย จิตรกรรมฝาผนังนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เลือนลางไปตามกาลเวลาแล้วนะ เห็นไหมเห็นผนัง แอดชอบอะไรในนี้ป่ะ บานประตูสวยมาก เดี๋ยวแอดพาไปดูบานประตูนะ ดูบานประตู เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูความละเอียดละออนี่ ดูบานประตูเขา บานประตูงามวิจิตรมากเลย วิหารน้อยนี่ถ้าเกิดก้าวจำไม่ผิดนะถูกสร้างขึ้นมาในรัชสมัยรัชกาลที่3มั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ สร้างมาหลัง โบสถ์นี้เยอะเลยอะค่ะเพราะโบสถ์นี้นี่ โบสถ์หลวงพ่อพุทธมิตรนี่โอ้โหสร้างมานานมากนะสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา เนี่ย ช่องหน้าต่างแบบเนี้ยซิกซี่อย่างเงี้ย ลายลูกมาหวดเนี่ย หน้าสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นมั้งเนี่ย พระคันธราชเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ สร้างใน รัชกาลที่3ส่วนพระคันธราชเนี่ยเมื่อกี้น้องพร้อมบอกว่า ย้ายมาจากนครปฐมใช่เป็นศิลปะทวารวดีนะคะ เอามาจากนครปฐม ตอนนี้บริเวณวัดนะให้ดูให้ดูให้ดู ให้ดูให้ดูบริเวณรอบวัด ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ 16:47 น.วันนี้แอดพามาดูแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยของกรุงศรี คัดมาให้เพื่อ เพื่อนๆโดยเฉพาะ ตอบแทนนะคะที่อุตส่าห์ช่วย เม้นช่วยไลค์ช่วย เป็นกำลังใจ ให้ตลอด ตอบแทน มีวิหารข้างหลังแล้วแม่เดินไม่ไหวแล้วลูกเอาไว้คราวหน้า โอ้โหเดินก็ยาวอ่ะรู้ว่ามีนะ <laughs> เอาไว้หลังแหมไม่ใช่เป็น ไลฟ์สุดท้ายเท่าเมื่อไหร่ ต่อไปนี้ก็จะไลฟ์เรื่อยๆ ไว้เวลาแม่มากรุงศรียามใดแม่จะไลฟ์ให้โดยไม่มีอะไรกั้น เหมือนเพลานี้อะลูก นี่ วิหารน้อยนะคะ อยู่ข้างกับ โบสถ์ของ หลวงพ่อพุทธนิมิตรนะคะ พาเดินชมรอบวัดดีกว่าดูมันเอ้ยนี่มาดูประตูวัดเดิมมานี่มานี่คุณมาดูซุ้มประตูนี่ไม่ค่อยมีใครถ่าย มานี่มานี่ พามาดู นี่ ซุ้มประตูวัดเดิม น่าจะได้รับการบูรณะแล้วบ้าง นี่ค่ะ แนวซุ้มประตูวัดเดิม เห็นหรือยังถ้าใครมาไม่ได้สังเกตก็จะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็มีแนวนู้นนะคะ โอ้ใบไม้ร่วงเต็มเลยคุณ มันหน้าแล้งอะเนาะ <laughs> เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่ง อยากไปวันไหนต่อว่ามาวันที่7ไปประตูแห่งกาลเวลาไหม วัดพระงาม อยากไปไหมประตูแห่งกาลเวลา ตอนช่วงเย็นอย่างเงี้ยที่ประตูแห่งกาลเวลาก็สวยนะจะบอกเลย ใครอยากไป กดไลค์รัวๆเลยจ้ะขอหัวใจด้วย ประตูเขาพระงามเฮ้ยประตูที่วัดพระงามอ่ะ อยู่ใกล้จากนี้นะไม่ไกลแต่ทางมันค่อนข้างจะซิกแซกนึงถ้าคนไม่รู้จักก็คือไม่รู้เลยนะ ขอหัวใจรัวๆหน่อย <laughs> ตลาดหัวรอของกินโอเค อยากไปอีกเปล่า ประตูแห่งกาลเวลาเดี๋ยวจะพาไป ไม่รู้หนมครกป้าแก้วหมดหรือยังน่าจะหมดแล้วมั้ง5 โมงแกเก็บร้านละหนมครกป้าแก้วอร่อยมากนะ ที่ประตูที่วัดพระงามอ่ะจะบอกให้ คุณเคยกินกันหรือยังหนมครกป้าแก้ว แกขายอยู่นะหนมครกแกเป็นฝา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 นะแกไม่ใช้แบบ อะไรนะถาดมาปิดทีเดียวนะ แกใช้เป็นฝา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 แบบสมัยก่อนอ่ะ ชอบวัดที่วังเวง <laughs> วังเวง <laughs> ไว้คุณจอยมาเดินกับก้าวไหมวัดวังเวงวังเวง <laughs> เอาวัดกระชายไหมวัดกระชายนะวังเวง <laughs> เฮ้ยจริงๆในอยุธยาเนี่ย วัดล้างก็มีเยอะนะวัดกุดีสูงอ่ะวัดที่กุดีสูงก็วังเวงนะ วัดกุดีสูงก็วังเวงนะแอดเคยไป2 ครั้งละวัดกุดีสูง ไว้หลังพาไปเพราะว่า ถ้าเดินทางอยุธยาเนี่ยคุณต้อง วางแผน1คุณจะไปไหนแล้วคุณวางแผนเส้นทางเดินคือทั้งแถบจะเป็นวัดคุณก็ไปทั้งแถบเลย เลาะทั้งแถบคุณไม่ต้องมาวัดนี้กระโดดไปวัดนั้นไปวนเหนื่อยตายค่ะ เหนื่อยตายคุณต้องว่า วันนี้คุณตั้งใจจะมาโซนไหนมาโซนหน้าวัดพระเมรุคุณก็ไล่ไปเลยวัดพระเมรุวัดพระงาม นะวัดพระงาม วัดอะไรนะคลองสะบัววัดครุฑ นูน ยาวไปเลย ถ้าคุณจะไปทาง วัดกุฎีดาว คุณก็ไปวัดอะไรนะ สมรโกฏถารามวัดกุฎีดาววัดมเหยง วัดอโยธยาแถบนู้นไปเลย ถ้าคุณจะไปทางวัดใหญ่ชัยมงคล คุณก็เริ่มต้นที่ วงเวียนเจดีย์นักเลงไปวัดใหญ่ชัยมงคลไปวัดพนัญเชิงไปหมู่บ้านญี่ปุ่น นะ มันจะลิงก์กันหมดเลยแล้วคุณจะไม่เหนื่อย ไม่ใช่เด้งไปทางนู้นโดดมาทางนี้เด้งไปทางนั้นโดดไปทางนี้เหนื่อยตายค่ะขับรถเวียนหัว ต้องกำหนดเส้นทางเดี๋ยววันหลังอ่ะจะพาพวกคุณไป วัดกุฎีดาวด้วยจริงๆวันนี้จะไปนะคุณเสริมอ่ะคุณเสริมคนที่ดูแลวัดกุฎีดาวอ่ะก็เข้ามาดูไลฟ์เราอยู่นะ วันนี้ว่าจะไป ไปไม่ทันแล้วค่ะ เอาไว้โอกาสหน้า วัดกุฎีดาวก็น่าสนใจจริงๆเป็นวัดในฝันของใครหลายๆคนสวยนะคุณวัดกุฎีดาวนี่สวยมาก คลาสสิกเลยล่ะ แล้วก็ มีศาลปู่โสมด้วย จะพาไปไหว้โอเคป่ะ แล้วก็ วัดกุฎีดาวแล้วก็วัดมเหยงวัดมเหยงใหญ่วัดมเหยงนี่ใหญ่มากนะ ใหญ่มาก โฟนพุกเฟรมเดี๋ยวจะไป วัดมเหยงเอาไว้ไปโซนวัดกุฎีดาวก่อนนะ แล้วก็แวะ วัดประดู่ทรงธรรม แล้วก็วัดดุสิต แถวนั้นวัดอโยธยา ต้องไปเป็นโซนๆอ่ะ ในเมืองต้องไปเป็นโซนๆโอเคงั้นขอปิดไลฟ์ก่อน ไปเจอกันที่ ไหนดีประตูแห่งกาลเวลาแล้วกันโอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ